สวัสดีค่ะทุกคนนะคะป้านาถขอนำเสนอนะคะป้านาถขอรีวิวนำเสนอนะคะ พูดคุยกันถึงเหรียญครุฑนะคะ เหรียญครุฑตรงที่ป้านาถเคยนำเสนอมาหลายคลิปแล้วว่ามีโค้ด ที่นกวายุภักษ์ จำนวนปีผลิตนะคะ ส่วนที่เหรียญ ที่เห็นชัดเจนคือ ปีพ.ศ. 2525 นะคะจำนวนผลิตที่แท้จริงจะอยู่ที่รูปนกวายุภักษ์ใต้คำว่าบาทค่ะนะคะ แต่พ.ศ. ที่ระบุ ที่เหรียญ ที่เห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนก็คือ 2525 ปีเดียวเท่านั้นทั้งหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วจำนวนผลิตเขาแต่ละพ.ศ.เขาจะแยก เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงรูปนกวายุภักษ์ตรงนี้นะคะ นกวายุภักษ์ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของ เนี่ยค่ะของกระสาบเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะจำนวนผลิตแต่ละปีนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 พ.ศ. ด้วยกันค่ะ จะมี 2526 27 28 29 ค่ะ ก็จะดูตรงนี้นะคะ จำนวนผลิตของแต่ละพ.ศ. นะคะ ค่ะเหรียญ กระสาบคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดง พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ด้านหน้านะคะ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ครุฑพาค่ะ ครุฑตรงนะคะพ.ศ. ระบุชัดเจนนะคะ 2525 เราจะเรียกนี่ว่าพระเศียรใหญ่ค่ะ เพราะจะมีรุ่นตัวอย่างที่เป็นพระเศียรเล็กอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ปี 2525 นะคะ ที่เห็นชัดเจน แต่จริงๆแล้วปีการผลิตจะอยู่ที่นกวายุภักษ์นะคะ มาทราบจำนวนผลิตกันดีกว่าเนาะก่อนที่จะดูพ.ศ. ผลิตจริงนะคะ เดี๋ยวป้านาจะส่องให้ดู จะขยายให้ดูนะคะ จะชัดหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ จะลองดูค่ะจำนวนผลิตของแต่ละพ.ศ. นะคะ 2525 นะคะ ขนาด 30 มม. น้ำหนัก 12 กรัมค่ะ จำนวนผลิต 500,000 เหรียญ 2525 ค่ะจำนวนผลิต 500,000 เหรียญนะคะ 2526 จำนวนผลิตนะคะ 100,000 เหรียญค่ะ 2527 นะคะจำนวนผลิตค่ะ 700,000 เหรียญค่ะ 2528 ค่ะจำนวนผลิตนะคะ 17,911,000 เหรียญค่ะ 2529 นะคะ สุดท้ายค่ะ 2529 จำนวนผลิตนะคะ 7,201,000 เหรียญค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 2829 จำนวนผลิตเขาจึงเยอะนะคะ ก็เป็นที่นิยมเป็นครุฑ เป็นเหรียญครุฑ นะคะ ส่วนเหรียญพศที่ ผลิตน้อยนะคะ อย่างเช่น 2525 2526 25 ราคา UNC นะคะ ประเมินไว้นะคะ 2525 800 2526 700 2527 700 นะคะ ราคา UNC นะคะ ไม่ใช่ราคาผ่านใช้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วทราบจำนวนผลิตแล้วนะคะ เราก็มาดูเหรียญ ที่ผลิต เหรียญที่นกนะคะ รูปนกวายุภักษ์ว่า แบบไหนถึงได้เรียกว่าปีพศอะไรนะคะ เพราะว่าดูด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นนะคะ ต้องใช้ส่อง คราวนี้อันนี้ป้าน่าจะลองขยายดูนะคะว่าจะเห็นไหมนะคะ เอาเริ่มจาก25ก่อนเนาะ อ๋อ เห็นค่ะ เห็นนะคะทุกคน เนาะ เดี๋ยวถือนิ่งๆนิ่งๆโอเค ชัดเจนเนาะ เห็นไหมคะ ปีกแรกจะเป็นเลข2นะคะ เลข2ค่ะ เลข2ไทยนะคะ ปีกหลังนะคะ ก็จะเป็นเลข5เพราะเขามีม้วนนิดนึงนะคะ มีจุดนิดนึงเป็นเลข5เห็นว่าเป็นเลข5ไทยชัดเจนอยู่เนาะ เห็นได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ลองส่องดูนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีสำหรับนักสะสมอย่างพวกเราเนาะ เราสายเหรียญหมุนเวียนนะคะ เจออะไรที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาส่องนะคะโอเคนี่ค่ะ2525นะคะ ชัดแล้วละใช่ถูกต้องเลยนะคะ2525เลข5ชัดเจนอ๋อดูได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะป้านาเพิ่งดูเนี่ยค่ะเพราะเมื่อก่อนป้านาไม่เคยดูจริงๆ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ป้านายังไม่แน่ใจว่าส่องแล้วจะเห็นไหมนะคะ ถือว่าอย่างนี้ใช้ได้ค่ะเห็นนะคะ อันนี้2525ผ่านไปนะคะ มาดูเหรียญต่อไปพศต่อไปนะคะ2526 2526ป้านามีอยู่เหรียญหนึ่งค่ะ มีไว้นานแล้วล่ะค่ะ อ๋อเขาอยู่ในเมาส์ค่ะ มองไม่เห็นป้านาขออนุญาตแกะเมาส์ดีกว่านะคะ ขออนุญาตแกะเมาส์จะได้เห็น ชัดเจนค่ะ เพราะว่าอยู่ในเมาส์แล้ว อยู่ในถุงอะค่ะ เป็นถุงเป็นพลาสติกเลยไม่ค่อยเห็น อันนี้2526อันนี้ถ้าป้านาดูเองนะถ้าไม่มีคนเลือกไว้ให้นะป้านาก็ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่า อันนี้เขาเรียกกัน26อ๋อก็น่าจะใช่แหละเพราะหัวเลข6ขมวนไปทางโน้นจะไม่เหมือนใครอยู่แล้วเนาะ จะทำยังไงให้เห็นชัดเจนไม่เป็นไร ถ้าใช้กล้องที่ส่องพระส่องก็น่าจะดูได้อยู่เนาะ โอเคชัดแล้วเนาะเลข6เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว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 เห็นเป็นเลข6ไทยนะคะโอเคใช้ได้อยู่ค่ะได้ เดี๋ยวลองปิดแฟลชดูซิเพราะว่าแฟลชเขาส่องแล้วเขาจะสว่างจ้าไป โอเคชัดค่ะชัดนะคะนี่ค่ะ2526ไว้นะก็พาเล่นไปทั่วเนาะอ่ะเก็บไว้ก่อน2526ยิ่งหายากอยู่เดี๋ยว อ่ะโอเคแยกไป2527อยู่ไหนเอ่ย27 27มีไหมเนี่ย ป้านัดว่าเขาอ๋อนี่ไง เอาแล้วเหรียญไหนแล้วคะนี่ตายแล้วปนไปหมดเอาไม่เป็นไรหยิบมาถ้าใช่ก็คือใช่ นกหาย ไม่ใช่ค่ะอันนี้25 <laughs> นะคะอันนี้25นะคะหา27ก่อน ป้านัดเริ่มมั่วแล้วหา27ก่อน โอเคเจอแล้วค่ะโชคดีจังเลย เจอแล้วเจอแล้วนะคะไม่งั้นมั่วอีกเนี่ยค่ะเลข7เห็นไหมคะ เลข7ไทยเนาะชัดเจนเนาะ ได้แล้วค่ะนะคะลองส่องดูนะคะท่านถ้าไม่มี กล้องส่องพระก็ใช้โทรศัพท์ขยายดูแบบนี้ก็พอได้อยู่นะเนี่ยค่ะ2527 27นะคะ26ค่ะผลิตน้อย26ผลิตใส่ถุงไว้ก่อนโอ้ยิ่งหายากอยู่เดี๋ยวปน25 2 27ไม่เท่าไหร่นะคะ26สิหายากสุด26อันนี้ เนี่ยค่ะ ใส่เมาส์คืนไว้เดี๋ยว26 27ไปแล้วดูที่จำนวนผลิตเยอะๆนะคะ28กับ29อันนี้เลข8ชัดเจนค่ะเลข8ไทย มาดู29อันนี้เป็นจำนวนผลิตเยอะ29ก็ปกติ เลข9นี่ก็ชัดนะคะ คือมีขีดตรงกลางนั่นย้อยลงมาค่ะ โอเค งั้นดูได้แล้วค่ะ28 29นะคะ อันนี้28แต่ไม่เป็นไร28กับ29นี่ใส่รวมปนกันไปได้เลย อันนี้คือแยกไว้เปรียบเทียบค่ะ อันนี้ป้านาเพิ่งได้มาใหม่ค่ะ เขา FC นำมาขายให้ อันนี้เขาบอกโค้ด25ป้านาก็25จริงด้วย เห็นไหมคะ โค้ด2525ผ่านใช้น้อยค่ะ เป็นเหรียญแทบจะไม่ผ่านใช้ด้วยซ้ำเป็นเหรียญนี้ป้านาว่าไม่ผ่านใช้หรอก เนี่ยค่ะ โค้ด2525โค้ด25ค่ะ เหรียญโค้ด25ไม่ผ่านใช้ค่ะ โอเค งั้นก็คลิปนี้แบ่งปันกันรับชมเนาะค่ะ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ